สบายดีพ่อแม่พี่น้องพ่อลุงแม่ป้าอาวอาน้องอีแม่ กลับมาพบมาพ้อกันอีกแล้วกับสาวบัวเนาะมื้อนี้สาวบัวกะบ่มีหยังหลายเนาะมาทักทายพี่ทักทายน้องเนาะในวันที่หนึ่งมีนาคมเนาะก็เป็นวันที่หลายๆคนตั้งตารอคอยเนาะพี่น้องก็เป็นวันที่ทุกๆคนได้รับทรัพย์และก็สิได้รับโชคอีกเนาะพี่น้องเนาะก็จั่งใดก็ขอให้พี่น้องทุกๆคนเฮงๆรวยๆเด้อในมื้อนี้เนาะพี่น้องเฮงๆรวยๆกันทั่วหน้าเลยเด้อพี่น้องเนาะก็ ยินดีนำเด้อสำหรับผู้ใดที่สิได้เป็นเศรษฐีมือใหม่เนาะพี่น้อง สาวบัวกะมาทักทายพี่ทักทายน้องด้วยภาพบรรยากาศดอกคุณนายตื่นสาย พี่น้อง